คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ LIVE วันที่เราคุยเรื่องไอ้เนี่ยไอ้วันที่เราคุยที่ผมคุยกับคุณโชคุณอะไอ้ LIVE นั่นอะไอ้ LIVE อะไรวะพุทธศาสนาคืออะไรนู่นนี่นั่นอะถ้าเกิดว่าใครจำได้นะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยหลังจากวันนั้นเว้ยหลังจากวันเสาร์ที่ผม LIVE เสร็จใช่ป่ะคือวันนั้นผม LIVE เยอะมากนะครับคือแบบโคตรเหนื่อยเลยเอาจริงๆแล้วถ้าให้พูดตามตรง LIVE เยอะมาก LIVE เกือบเท่าไหร่เกือบ 4-5 ชั่วโมงเนาะนะครับผมนะก็ LIVE เยอะ แล้วทีเนี้ยคือเหมือนกับประมาณว่าพอผมนอนไปอะผมจำไม่ได้ว่าเหมือนกับตื่นมาประมาณกี่โมงนะแต่ว่าเหมือนกับคือมันแค่ผีอำแบบผีอำแบบอำเหมือนกับจะเรียกว่าผีอำก็คือเพราะปกติเวลาโดนผีอำกันคือมันจะนี่ใช่ปะ คือมันจะเหมือนกับแค่คือผีอำคือเหมือนกับนอนทับเราหรือว่า ผมเคยได้ยินเรื่องของผีอำมาอยู่คือเขาว่าถ้าโดนผีอำคือผีจะเหมือนกับแบบ มาเขาเรียกว่าเหมือนกับเราจะฝันอะแล้วเราจะฝันเห็นเหมือนกับมีอะไรมาทับหรือว่ามากดเราให้เราหายใจไม่ออกอะไรนู่นนี่นั่นถูกปะแต่ว่าไอ้ของผมมันเป็นกรณีแปลกกว่านั้นเว้ยคือผมเลยบอกไงว่าไอ้เหี้ยผมจะเรียกว่าผีอำได้ไหมเพราะว่าของผมอะมันเหมือนกับมันเป็นผีมันเป็นกรณีผีกอดมั้ง <laughs> คือพอเราก็นอนไปเราก็นอนตามปกติแหละเราก็นอนตอนนะครับผมดึกๆก็นอนไปและทีเนี้ยก็คือเหมือนกับประมาณว่า คือเหมือนกับผมแบบปวดฉี่มั้งแล้วผมจะตื่นมาฉี่มั้งแล้วคือมันปวดฉี่อะเราก็แบบกำลังนอนนี่นอนสบายๆเลยคือแบบว่าเตียงผมเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นเตียงข้างหลังผมเนี่ย คือผมก็นอนตะแคงอ่ะผมนอนตะแคงหันไปทางข้างเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีตู้เย็นอยู่นะครับผมนะท้ายเราให้ฟัง มันจะมีตู้เย็นอยู่แล้วทีเนี้ยผมก็แบบสลึมสลือก็แบบตื่นใช่ป่ะแบบ คือแบบมันปวดเยี่ยวอ่ะคนมันปวดเยี่ยวเวลาตอนคืนเนาะเวลาแบบคือนั่นแหละกูคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะว่าเวลาปวดเยี่ยวตอนนอนเป็นยังไงนะแต่ว่าคือเหมือนกับเราก็ตื่นอ่ะเราก็ตื่นแบบสลึมสลือเว้ยแล้วทีเนี้ย เหมือนกับผมเห็นว่าตู้เย็นอ่ะมันเปิดอ่ะคือตู้เย็นเปิดเองโดยที่แบบว่า ไม่มีอะไร มาเปิดอ่ะไม่พ่อกับแม่ผมก็นอนอยู่ไงคือไม่มีคนมาเปิดคือเหมือนกับอยู่ดีๆมันเปิดอีดมาเลยอ่ะคือเหมือนกับมึงเคยดูในยามิชิบายว่าที่เหมือนกับประมาณว่าอุปกรณ์หรือว่าอะไรแม่งทำกันเองอ่ะคือเหมือนกับมีคนมาเปิดแต่ว่าเรามองไม่เห็นอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะคุณคือเหมือนกับแม่งก็เปิดเองแล้วผมก็แบบคือตอนนั้นอ่ะตอนที่นอนเราก็คิดว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูฝันปะวะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้อยู่เว้ยแล้วผมจำได้ว่าอาจารย์ตอนประถมผมอ่ะผมมีอาจารย์ประถมคนนึงเว้ยที่แบบว่าเขาเป็นอาจารย์ที่เหมือนกับแบบเขาชอบเล่าเรื่องผีให้เด็กๆฟังอ่ะแล้วเขาเป็นอาจารย์ครูนาฏศิลป์อะไรนู่นนี่นั่นถูกปะและเขาเคยเล่าเรื่องผีอำหรือว่าเขาเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าเหมือนกับเรียกว่าไงเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการได้แบบว่าเวลาเราตื่นมาเจออะไรกลางคืนอ่ะหรือว่าเวลาเราเหมือนกับได้ยินอะไรกลางคืนแล้วเหมือนกับเรารู้ว่ามันไม่มีคนตอบมันไม่มีคนทำอะไรอย่างเงี้ยคือกลางคืนดึกๆเลยนะคือเรารู้ว่าประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรก็ได้กลางคืนอ่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะเหมือนกับเรานอนอยู่แล้วเราได้ยินเสียงเคาะประตูอ่ะแล้วเคาะแบบรัวมากเคาะแบบ ไม่หยุดอ่ะ เขาบอกว่าห้ามเราไปโต้ตอบเพราะว่าถ้าโต้ตอบเดี๋ยวมันใจนี่ป้าคือเหมือนกับ เดี๋ยวเขาจะมาแบบ ห้ามทักใช่ไหมเขาเรียกว่าห้ามทักเว้ยแล้วทีเนี้ยผมจำเรื่องนี้ได้ไงผมจำเรื่องที่ว่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าเจอเรื่องราวแปลกๆตอนกลางคืนอะไรเงี้ยห้ามทักผมก็เลยไม่ทักเว้ยผมก็เลยแบบก็เห็นแบบเขาอะไรวะก็เปิดประตูก็เปิดกูก็รู้อะว่าเหมือนกับเคแม่งผีแม่งคงอยากจะเล่นกับกูแต่ว่ากูไม่อยากเล่นเพราะกูง่วง <laughs> ก็อันนี้คือในความคิดผมเลยเว้ยตอนนั้นก็แบบไอสัตว์กูโคตรง่วงเลยคือแบบเพราะอย่างที่บอกคือวันนั้นผมไร้เหนื่อยมากเว้ยคือกูง่วงกูอยากจะนอนไอ้เหี้ยคือแต่เข้าใจว่าผีมันอยากจะเล่นกับเราอะก็คือเราก็แบบช่างแม่งก็คือเขาก็เปิดไปเว้ยเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดอะมันประมาณ 2-3 รอบอะผมก็แบบมองเห็นแล้วก็แบบ เรื่องของมึงแล้วก็กูแล้วผมก็หลับตานอนต่อเว้ย แล้วทีเนี้ย หลับตาไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับมีเหมือนกับเป็นความอุ่นอ่ะคือเหมือนกับเคยโดนคนเคยโดนคนกอดว่าคือเหมือนกับพ่อเราหรือว่าแม่เรานอนกอดอ่ะ คือแบบมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่ามีเหมือนกับเป็นเงาหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อุ่นๆอ่ะมาเหมือนกับมันนอนกอดเราอ่ะแล้วนอนกอดแบบซีมากเลยนะนอนกอดมันก็แบบแม่งกอดแบบโอบเลยอ่ะคือเหมือนกับกอดเหมือนกับว่าจะใจนั่นเราอ่ะคือถ้าเกิดว่าคุณเคยดูในแบบพวกแบบเฮนไตอ่ะคือเหมือนกับกอดแล้วเหมือนกับจะ butt fuck เราอ่ะคืออย่างนี้เว้ย สมมตินี่คือตัวของแบบนี่คือตัวของผมนะเว้ย นี่คือตัวของผมอะแล้วคือเนี่ยผมก็นอนตะแคงอย่างนี้อยู่ใช่ปะแป๊บนึงนะในกล้องมันเห็นปะแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวดูดิในกล้องเห็นนะน่าจะเห็นเนาะในกล้องอะ คือไอเราอะเราก็นอนตะแคงอยู่เว้ยคือเหมือนกับเขาอะเขากอดเราอย่างเงี้ย เขากอดเราแล้วเขาขาโอบด้วยนะ เขากอดเราอย่างเงี้ยเขากอดแบบอบอุ่นมากไอ้เหี้ยคือแบบกอดแบบเหมือนกับว่าอยากจะแบบไอ้นั่นเราอะ <laughs> คือแบบถ้าเคยเห็นในเฮนไตนะทีเนี้ยมันเหมือนกับมันเขาเรียกมันเลยเถิดคือประมาณว่าคือเรารู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่ากูโดนผีอำแล้วไอ้สัตว์คือเหมือนกับประมาณว่าพอเขากอดเว้ยเขาเหมือนกับเขาลากเราไปทางเนี้ยคือเหมือนกับกอดแล้วเหมือนกับลากเราเหมือนกับจะลากเราให้ตกเตียงอ่ะ แล้วคือแบบเราก็เหมือนกับประมาณว่าอะไรวะเฮ้ยชิบหายแล้วว่ะคือแบบว่า ไอ้เหี้ยกูโดนผีอำแน่เลยว่ะคือเหมือนกับลากเราจะลากเราลงไปข้างล่างอ่ะ คือจะลากเราเหมือนกับลากเราให้ตกเตียงอ่ะแต่ตอนนั้นคือคิดไปไกลมากตอนนั้นคือเหมือนกับพอเราโดนกอดใช่ป่ะแล้วเหมือนกับแบบมันอุ่นๆอ่ะคือเหมือนกับรู้เลยว่ามันเป็นไออุ่นของคนกอดอ่ะแล้วทีนี้คือเขากอดไว้แล้วเขาก็แบบลากเราลงไปเว้ยไอเราก็ตอนนั้นอ่ะจำได้เลยว่าตอนนั้นคือเหมือนกับเราตกใจมากเว้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยชิบหายแล้วกูโดนอะไรปะวะแล้วเราก็ตะโกนพยายามจะเรียกพ่อกับแม่ที่นอนอยู่ แล้วผมพูดตะโกนไปอ่ะเหมือนกับเสียงมันไม่ออกอ่ะคือเหมือนกับเขาเอามือปิดปากหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าเหมือนกับตะโกนแล้วแบบตะโกนไม่ออกเว้ยทีเนี้ยผมก็เลยประมาณว่าก็ท่องไอ้นั่นอ่ะบทแผ่เมตตาคือผมจำจากทริคของอาจารย์คนนั้นได้ไงอาจารย์คนนั้นเขาเล่าให้ฟังว่า ทริคคือว่าถ้าเจออะไรถ้ามึงสิ้นคิดจริงอ่ะเวลามึงเจอผีอ่ะมึงท่องแผ่เมตตาไปแล้วมันจะจบเอง <laughs> ผมจำไม่ได้ทำไงดีปู่ <laughs> นะโมก็ได้เว้ยนะโมสามจบก็ได้เอาจริงนะโมสามจบคือท่องอะไรก็ได้ที่เหมือนกับแบบมันเป็นบทสวดมนต์อ่ะ ไอผมก็ท่องแบบ random ไปก็ท่องแบบกูก็ท่องไปอ่ะท่องให้มันจบๆไปอ่ะตอนนั้นอ่ะจำได้ว่าเหมือนกับอ๋อเขาน่าจะมาขอส่วนบุญมั้งเดาว่างั้นนะครับก็เลยท่องแผ่เมตตาไป แล้วก็เลยเหมือนกับประมาณว่าก็จบอ่ะเขาก็เหมือนกับพอท่องไปได้ประมาณ2จบเหมือนกับเขาอิ่มแล้วมั้งเขาก็เลยแบบ พอแล้วเราก็เหมือนกับ แบบสะดุ้งอ่ะสะดุ้งแล้วเหมือนกับประมาณว่าก็แบบกลับมาอยู่ในจุดเดิมที่แบบว่าเหมือนกับเราก็ตื่นได้แล้วก็อะไรได้เราไม่ได้โดนก่อนเราพยายามดิ้นแล้วเราไม่ออกอะไรเงี้ยคืออันนี้คือออกแล้วคือเหมือนกับเขาก็ไปแล้วอะไรนู่นนี่นั่นนะอันนี้คือผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเหมือนกับผมเป็น expert ในด้านผีอำเลยนะเพราะก็ไม่ได้โดนบ่อยแต่ว่ารอบนี้มันเป็นรอบที่แปลกเพราะว่าเหมือนกับแบบ เขาไม่ได้มานั่งทับเราแต่ว่าเขามานั่งกอดเราแล้วก็เหมือนกับแบบพยายามจะลากเราไปให้ตกเตียงหรือไม่ก็ตอนนั้นคิดไปไกลมากเว้ยว่าเขาจะลากเราลงนรก คือตอนที่ลากคือเรา panic มากเว้ยคือแบบตอนที่เขาแบบนอนกอดเราแล้วเขาอุ้มเราแล้วเขาโอบเราเหมือนกับจะลากลงไปอ่ะคือตอนแรกกูนึกว่าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูได้ลงนรกแล้วว่าสมใจกูแล้วเอาพูดตรงๆแล้วกันผมไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้นเว้ยแล้วผมมาคิดไปไกลมากว่าไอ้เหี้ยถึงเวลาที่กูต้องชดใช้กรรมเว้ยคือว่าที่กูต้องลงนรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับเราก็แผ่เมตตาให้เขาอ่ะเราก็ไม่ได้หวังร้ายเลยนะจริงๆเราก็แบบเราก็แค่นอนเฉยๆอ่ะเขาแบบคือจริงๆก็พูดตามตรงเว้ยคือเราแอบตกใจนิดนึงเราแอบโกรธด้วยได้แบบว่าไอสัตว์คือถ้าเกิดว่ามึงจะมาขอส่วนบุญนะก็ให้กูแผ่เมตตาดีๆก็ได้หรือว่าผมก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนน่ะทำไมถึงไม่มาในตอนช่วงเวลานั้นไงทำไมถึงมาในตอนช่วงเวลาที่เหมือนกับกูแบบกูกำลังนอนแบบกำลังปวดเยี่ยวจะไปห้องน้ำอ่ะแล้วแบบอยู่ดีเขาก็มานอนกอดเราคือแบบมันวีบไหมล่ะเข้าใจว่าผีอำอ่ะจริงๆถ้าผีอำถ้ามันโดนแรงกว่านี้คือเหมือนกับว่าเขาจะนอนทับแล้วทำให้เราหายใจไม่ออกอะไรนู่นนี่นั่นถูกปะแต่ว่ารอบนี้คือเขาใจดีคือจะบอกว่าใจดีก็ไม่เชื่อแต่เราตกใจเว้ยคือว่าเขามานอนกอดเราแล้วเหมือนกับเขานอนกอดแล้วเหมือนเขาพยายามจะโอบอ้อมแล้วก็เหมือนกับพาเราลงไปข้างล่างอ่ะไม่รู้อ่ะตอนแรกอะผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นอาจจะเป็นผีหรือเป็นอะไรหรอกตอนแรกผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นไอ้นี่มั้งเขาเรียกไงอะมันอาจจะปรุงแต่งคือประมาณว่าเราฝันแล้วเราเหนื่อยแล้วเราแบบคือพอดีเราเพิ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่ออะไรนู่นนี่นั่นไงแล้วเข้าใจว่าเหมือนกับจิตปรุงแต่งแล้วเรา ระหว่างที่นอนอ่ะมันก็ฝันอ่ะคือคนเรามันก็ฝันอะไรก็ได้แหละถ้าเกิดว่าพูดตามตรงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความฝันหรือว่ามันเป็นความจริงหรือว่ามันเป็นผีมันเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์อะไรนู่นนี่นั่นนะมีใครเคยแบบโดนผีอำแบบท่าพิสดารไหมคือเหมือนกับประมาณว่าผีอำแบบเลียขาหรือว่าผีอำแบบเลียหูหรือว่าผีอำแบบนั่งค่อมอย่างเงี้ยเคยมีปะ ผมมาเคยโดนนับอกนั่นคือครั้งแรกในชีวิตจำได้ตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆเคยโดนผีอำอยู่นะครับคือแบบว่าโดนแบบผีอำแบบผีมานอนทับอ่ะคือเหมือนกับว่าจำได้ว่าตัวเองอ่ะฝันว่าเหมือนกับตัวเองมุดเข้าไปใต้เตียงมั้งแล้วแบบเหมือนกับผีคนอ้วนๆอ่ะคือมานั่งทับเราแล้วแบบทับเราทำให้เราหายใจไม่ออกอ่ะแต่ว่าเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนอ่ะแล้วก็ ครั้งที่2ก็คือครั้งเมื่อวันก่อนนั่นแหละที่แบบว่าเหมือนกับคือรอบนี้ไม่ทรมานเท่าไหร่รอบนี้เหมือนกับเขาแค่มาแบบ panic แล้วก็มากอดให้เหมือนกับเราเหมือนกับวีบอ่ะเหมือนกับโดนผีวีบก่อนนะครับผมนะผีอำแบบล็อกคอเกือบมีด้วยเหรอครับผีอำแบบนี้นะผีอำแบบเฮฟวี่เวทนะผีอำแบบเขาเรียกว่าชอบดู WWE อะนะ <coughs> สงสัยคงเหนื่อยมากไปแล้วนอนผิดท่าหรือเปล่าปู่ก็เป็นไปได้ครับผมนะนอนผิดท่าก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ก็ไม่รู้วะเออเคยโดนผีชักตีน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมผีมันชื่อตลกอย่างผีชักตีนคืออะไรครับผมช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยไอผีชักตีนนี่มันผีนี่ปะไอที่แบบเราเคยดูในคลิปไอของอมรินทร์ว่าที่แบบว่าอะไรนะเป็นผีที่แบบว่าอยู่ตามพืชแล้วแบบมาดูดนิ้วตีนที่อะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบว่า <laughs> เออไอผีนี่ว่าที่แบบผีดูดตีนอันนี้ว่าเช็คกองกอยวะเออคือนอนๆแล้วมันดึงขาเราเหรอโอ้เออก็สนุกดีมั้งก็ดึงขาเหมือนกับเขาอาจอยากจะนวดให้เรามั้งคุณเออเป็นผีนวดเหรอช่วยโผล่มาดีๆหน่อยผีบางทีก็โอ้ยเฮียเออว่าบางทีโผล่มาดีๆธรรมดาก็ได้โผล่มาถามแบบโผล่มาเหมือนกับเป็นแนวแบบเรียกว่าไงเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักเหมือนกับในตัวของแบบไอ้เรื่องนี้ได้ไหมนี่เคียวโกะชูริอ่ะมึงโผล่มาแบบเรื่องนี้ได้ป่ะที่เหมือนกับมาเป็นแนวแบบอะไรว่าเป็นผีน่ารักน่ารักอ่ะคือแบบเป็นตัวเล็กๆเป็นตัวจีบีอย่างเงี้ยมึงโผล่มากับเป็นตัวใน Hello Kitty ได้ป่ะไอ้สัตว์คือแบบมึงไม่ต้องโผล่มาเหมือนกับเป็นแนวแบบหน้าตาเละๆหรือว่าอะไรที่แบบมันดูแบบน่ากลัวอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะคือมึงไม่ต้องโผล่มาแบบเหมือนกับอลังการงานสร้างมากอ่ะมึงไม่ต้องโผล่มาเหมือนกับเป็นแนวแบบ prank หรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผีเขาเหมือนกับมีวงการยูทูบเบอร์กันที่แบบว่าใคร prank มนุษย์ได้มากสุดแล้วคนนั้นจะได้ขึ้นสวรรค์ก่อน หรือว่าไงครับผมไม่รู้อะแต่ว่า โผล่มาดีๆก็ได้คุณผีทั้งหลาย อันนี้ก็พูดให้ฟังแล้วกันผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนนั่งล้อมรอบผมอยู่ตอนนี้ก็พูดให้ฟังไว้ถ้าอยากจะมาดีๆก็ถามดีๆก็ได้ก็มาเข้าเป็นฝันโผล่มาเป็นร่างของแบบผู้หญิงโมเอะได้ไหมเออโผล่มาเป็นร่างของแบบวีฟหน่อยได้ไหมคือไม่ต้องโผล่มาแบบให้มันน่ากลัวมากเว้ยโผล่มาให้มันดูน่ารักน่ารักอ่ะเออคือก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงแล้วกันที่ผมก็เจอแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรต่างๆนานาว่ากันไปผมว่าไม่น่าจะแผ่เมตตาแล้วล่ะเอาจบแล้ว <laughs> คือไม่แผ่เมตตาแล้วแต่ว่าทำอย่างอื่นแทนใช่ไหมครับนะเอ้ยโรคจิตไอ้สัตว์อาจจะเป็น sleep paralysis คืออะไร sleep paralysis แป๊บนึงนะอ๋อ sleep paralysis คือมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ป่ะ sleep paralysis คือเหมือนกับประมาณว่า อ๋อนี่ไงครับผมนะก็คือเหมือนกับแบบไม่สามารถพูดหรือว่าไม่สามารถขยับตัวได้นะครับผมนะ psychological stress เกิดภาวะความเครียดแล้วก็นอนไม่ตรงเวลานะครับนะอาจจะเกิดเป็น sleep paralysis ได้อ๋อเหรอโอเคครับผมนะเออเพราะว่าช่วงวันนั้นผมแอบเครียดๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าผม คิดไม่ออกว่าผมจะเปิดอาร์บี้ในวันนี้ดีไหมนะครับผมก็เลยเกิดอาการเครียดพอเข้าใจได้อยู่นะครับผมนะอ๋อไอ้เหี้ยไม่อยากโดนผีอำอะอยากโดนผีเย็ดนะต้อง ไม่เอา อะไรโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมนะเออก็เล่าให้ฟังนะครับผมจะได้ไม่ต้องเก็บเอาไว้แล้วกันมันไม่น่าจะมีอะไรเยอะเนาะเออก็นะเอออาจจะเป็นเรื่องแบบจิตปรุงแต่งเราเกิดภาวะความเครียดอะไรนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับผมนะ